กลับสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนเนาะค่ะมื้อนี้ยี่กรพาพี่น้องนะคะ มากิน ผลไม้นะคะ นี่ค่ะ สดๆจากสวนเลยค่ะเพื่อนๆกินแบบนี้นะคะ วันนี้ซื้อมะเขือเทศนะคะ เอามากินเป็นผลไม้นะคะ มันคือผลไม้ชั้นเยี่ยมนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ยี่กรชอบกินอะไรอย่างนี้ กินเป็นอาหารบ้างค่ะ ล้างเสร็จสับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สงสัยจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรไม่รู้นะเพื่อนๆลูกเล็กๆพอคำเลยค่ะ อืมมา เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะเพื่อนๆกินเลยค่ะ อืม อืม มันต้องมี จิ้มเกลือนะ เอามากินสดๆจากตรงนี้สิ ตรงนี้จะเป็นยังไง อ้ามค่ะ อืม อร่อยเพื่อนๆอร่อยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี กินแล้วผิวสวย อืม ฝั่งนี้เป็นถั่วลิสงค่ะ นะคะ ถั่วลิสงขัวสุกแล้วเด้อจ้ะดีเด้อ แซ่บๆเลยพี่น้อง ของกินเล่นกับแก๊บกับแก๊บพี่น้อง อืม อาม อืมอร่อย เลือกลูกที่มีสีเขียว ผสมนิดหน่อย อร่อยทีเดียวเชียว พี่น้องถ้าใครชอบนะคะ จัดไปเลยนะ อร่อยมากค่ะขอบอก ในกรชอบกินอย่างนี้ค่ะ เบิ่งโทรทัศน์ ไปแล้วค่ะ W จะย่าป้า อืม กด subscribe ติ้งติ้งติ้ง ไปแล้วค่ะ.